การทำงานในแนวทางโปลิศจับตำรวจของบิ๊กโจ๊กรองผบตรกำลังกลับกลายมาเป็นหอกทิ่มแทงตัวเองโดยคู่ต่อสู้ในครั้งนี้คือตำรวจที่เคยเดือดร้อนจนสาหัสจากวิธีการเฉพาะตัวของบิ๊กโจ๊กโดยครั้งนี้ออกมาทวงความยุติธรรมให้ตัวเองเขาคือพลตำรวจตรีกิตติเนศธนนันทวีสินอดีตผู้การชลบุรีที่เพิ่งขึ้นศาลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเพื่อไต่สวนมูลฟ้องคดีที่ยื่นฟ้องบิ๊กโจ๊กข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากการกล่าวหาว่าสมคบกันช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยกับพวกเข้าทำคดีโดยไม่มีอำนาจหน้าที่จนพลตำรวจตรีกิตติเนศต้องเผชิญวิบากกรรมมาจนถึงวันนี้และต้องกระเด็นหลุดจากเก้าอี้สำคัญอย่างผู้การชลบุรีมาอยู่ในกลุ่มเป็นผู้บังคับการประจำสันติบาลและก็มีคดีอาญาข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคาอยู่ในชั้นปปชพลตำรวจตรีกิตติเนศก็ไม่งอมืองอเท้าจัดการแจ้งความดำเนินคดีอาญากับบิ๊กโจ๊กที่สภ.เมืองชลบุรีเช่นกันเป็นคดีคาอยู่ในปปชเหมือนกันโดยทั้งสองคนแจ้งคดีอาญากันไปกันมาซึ่งไม่รู้ว่าจะจบวันใดแต่ที่จบลงเรียบร้อยคือการสอบสวนทางวินัยคณะกรรมการสอบสวนมีมติ แปดต่อศูนย์ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่าพลตำรวจตรีกิตติเนศไม่ได้กระทำผิดตามที่บิ๊กโจ๊กตั้งเรื่องขึ้นมากล่าวหาพลตำรวจตรีกิตติเนศเผยว่าผมต่อสู้คดีไม่ได้ต่อสู้ว่าผมไม่ได้ผิดนะแต่ผมสู้ว่าผมไม่ได้ทำผมบริสุทธิ์ผมสู้เพื่อพิสูจน์ความจริงเพราะฉะนั้นถึงจะเป็นรองโจ๊กผมก็จะใช้สิทธิ์ในทางกฎหมายในทุกกรณีและย้ำว่าความจริงมีหนึ่งเดียวติดตามเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหัวเกรียนแบบนี้ต่อได้ที่